ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมก็ มาอยู่กับเกม Roblox อีกแล้ว ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับ map ที่ชื่อว่า Nico Nextbot ครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมายัง Backroom ง่ายๆครับไม่จำเป็นต้องแบบว่ายังไงเนี่ย ไปชั้นสุดท้ายนะครับเราไม่ต้องไปชั้นสุดท้ายนะ แต่เราแค่อยู่ safe zone ก็สามารถทำได้นะครับผมนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน อย่างแรกเลยครับต้องรีตัวกันครับรีตัวเมนูโอเค ส่วนนี้ผมคิดว่าการเล่นนะคุณผู้ชมสามารถเล่นด่านรัสเซียหรือว่าเมาก็ได้นะครับแต่ผมจะเป็นสาธิตของรัสเซียไม่ดิรัสเซียมันค่อนข้างติดยากนะ ผมขอแนะนำเป็นเมาดีกว่าเมาน่าจะติดง่าย โอเคเรามาอยู่ใน safe zone แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้คุณผู้ชมนะกดวิ่งนะครับกดวิ่งไฟฉายไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ไฟฉายปิดไว้ก็ได้ วิ่งไปเลยชาร์จแล้วก็พุ่งไปเลย ขอใหม่นะครับต้องพุ่งใหม่ก่อนนะต้องพุ่งใหม่ พุ่งไป มันตรงนี้มันผมคิดว่าที่มันน่าจะเล็กนะเดี๋ยวเราไปหา ตรงที่อื่นทำดีกว่า อ๋อแค่คุณผู้ชมมันพุ่งไปเลย อ๋อยังไม่ติดครับนี่คุณผู้ชมจะทำใน safe zone เราจะทำนอก safe zone ก็ได้ครับ พุ่งไปเลยพุ่งไปพุ่งไป นี่ครับเราก็จะโหลดไปยัง Backroom เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ เราก็จะมายัง Backroom แล้วนะครับ เดี๋ยวรอมาเตือนโอเคนี่ก็มา Backroom แล้วนะ อีกอย่างนะครับมี trick เล็กๆน้อยๆมาฝากคุณผู้ชมครับเห็นเพื่อนคุณผู้ชม ที่เข้าออกเมื่อกี้ไหมครับนี่ครับเราจะพาไปออกนอก Backroom กันดีกว่า ไปเลย นี่ครับเราก็จะออกมายังข้างนอก Backroom ไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครอยากมาฟาร์มเวลาหรือว่าฟาร์มค่าเงิน Nextbux ก็สามารถมาฟาร์มข้างนอกนี้ได้นะครับ คลิปในวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับมาแบบง่ายๆแล้วก็ <laughs> มาสอนทำบั๊กอีกโอ้ สายฟาร์มถูกใจสิ่งนี้นะก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด